สถานะอาเล็กโบเรื่องราวของสถานะ bo, อาเล็กโบเลิกแล้วประกาศช,ชัดอยู่ในสถานนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อตีอเล็กเทรารเดชเชื่อว่าหลายๆคนนั้นต้องคุนหน้าคุนตายอย่างแน่นอนเพราะต้องบอกเลยว่าเขานั้นเป็นนักแสดงที่สร้างผลงานออกมาให้ได้รับชมกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงถ่ายแบบโฆษณาหรือพรีเซนเตอร์ต่างๆเรียกไดว่ามีผลงานให้เราได้ติดตามทุก ช่องทางในวงการบันเทิงเลยค่ะและสำหรับสาวสวยอย่างโบมิลาดาเป็นนักแสดงหญิงที่ทำให้หนุ่มๆทั้ทงประเทศนั้นลหลงไหลไปกับความน่ารักของเธอกันแบบสุดๆต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นนักแสดงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเธอนั้นมาพร้อมกับความสวยและความสามารถที่เก่งรอบด้านเลยจริงๆเรียกได้ว,ว่าเธอนั้นมีของอยู่ในตัวเยอะสุด,สด ระหว่างที่เธอได้เล่นเล่นอยู่ในวงการบันเทิงเธอนั้นได้มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามและรับชมกันอย่างมากมายและอย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องราวของความรักของเธอและหนุ่มอเล็กนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างมากต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบซึ่งทั้งคู่นั้นได้เหมาะสมกันแบบสุดๆก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้มีการไปเที่ยวไกลถึงอเมริกา เป็นทีที่ทําให้ทั้งคู่นั้นได้ใกล้กันมากขึ้นโดยทั้งคู่นั้นได้ไปนานเกือบครึ่งเดือนทําเอาแฟนๆนั้นลุ้นหนักมากเมื่อไหลายคู่ของอาเลสและโบจะถึงเวลาเลื่อนสถานะจากคนคุยมาใช้คําว่าแฟนและล่าสุดก็ทําเอาแฟนๆนั้นได้กีดกันอย่างหนักมากหลังจากที่หนุ่มอาเล็กได้ออกมาประกาศชัดผ่านรายการ อนนี้สถานะของอาเล็กและโบคือเป็นแฟนกันแล้วซึ่งหนุ่มอาเล็กได้เผยว่าการออกมาประกาศครั้งนี้ไม่ต้องบอกอะไรสาวโบพอรู้กันอยู่ดีแล้วเชื่อว่าน้องก็มีความสุขดีนั่นเองค่ะ